ทีนีาจารอนเลิก็วงเนนใส่เนทแทนสการีมเีาเวิบอีกต่อปพมาอุตสตหกรกวิงวีรายได้รายได้กงจาซีกรายจ่ายรายจ่ายอันนีวยเงินกำไรเงินกำไรยินดียงนำเงินทุนเงินทุนชีงวยเงินกู้ เงินกู้อจุยหนี้สินหนี้สินอคงวยเงินพาศีเงินพาศีอตูหนองดอกเบี้ยดอกเบี้ยสู้สาวงวยเงินออมเงินออมอะติโรเลอเตียวเลยได้นอกตะมือเปียวเลยอ่ะค่ะจากတော့ เงนิงนสะสมเง,นงนิงนสะสมไปซายมูกโกรสินทรัพย์สินทรัพที่ลบยวไไดอะไรใช่ไหมลาวา